โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันเหมือนเดิมนะ แล้วก็ เนื่องด้วยแบบทีมของผมอะแต่ละตัวมันก็เนี่ยมันมีแต่แบบ ตัวยังไม่ค่อย แบกได้เท่าไหร่นะครับ หรือทำ damage ได้ค่อนข้างดีเท่าไหร่นะ ผมก็เลยคิดว่าจะมาสุ่มกาชาหาตัว power นะครับอืมก็เป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับ นี่ตัวนี้สายว่องไวนะครับ แล้วผมก็มีอยู่หกสิบตัวด้วย เดี๋ยวเราก็มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะออกหรือเปล่านะ ก็คือต้องมาลุ้นกันนั่นเองนะครับ แล้วยิ่งมีระบบพรสวรรค์ด้วย หนึ่งตัวไม่พอนะครับ ต้องสองตัวนะ เอาจริงๆอะ <coughs> เพราะว่าเราจะได้ปลดพรสวรรค์หลักไง แต่ถ้าได้ตัวเดียว ตอนนี้เอาผมว่าเอาตัวเดียวให้ได้ก่อนเนี่ยตอนเนี้ย อือหือ หกสิบตัวของผมจะพอหรือเปล่าวะ ปกติมันน่าจะพอนะ หลังจาก ไอ ดี เอ ที เค ที่ผมเล่นไปก็ได้ไปแล้วหนึ่งตัว ชื่อว่าอะไรวะ อาคิหรือคางิหรืออะไรไม่รู้อะ ไอตัวมีดาบอะ โห อันนี้มันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> จะได้ไหมน้อง แต่มันไม่ใช่ตัวเอกนะครับ ตัวคู่เทพนะครับที่ผมได้มา สำหรับ ไอ ดี เอ ที เค แต่ ไอ ดี นี้ก็อยากได้ power มาทำ damage ให้ทีมแบบเล่นง่ายขึ้นอะ มันไม่มีตัวแบบ damage ดีๆนะตอนเนี้ย สิบตัวสุดท้าย เล่นวันนี้จิตแจ่มใสอะ ธาตุไฟ ห้าตัวสุดท้าย ปาบ โอ้โห มันไร้ธาตุหรือเปล่าเนี่ยเออ <laughs> นะครับหกสิบตัวไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยนะเออหกสิบตัวเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันดีกว่าว่าร้านค้าแบบร้านค้าใหม่มีอะไรบ้างเนี่ย เออร้านค้าคะแนนใหม่เนี่ย มันจะมี เฮ้ยมีนี่ด้วย ขวด booster เอ็กซ์ พี เหรอ สัปดาห์ สัปดาห์ละสองครั้งเฮ้ยผมว่าคุ้มนะใช้แค่หกสิบไอ้นั่นเองอะ เราใช้ตั๋วเหมือนเอามาแลกขวดอะ อันนี้ก็จะมีกบ เฮ้ยผมว่า booster นี่คุ้มอยู่เนี่ยเอาจริง อ๋ออันนี้ก็ มีปกติสัปดาห์ละครั้งแต่ผมว่าหกร้อยน่าจะแพงไปไม่คุ้มหรอก สู้เราไปเล่น stage พิเศษด้วย อันนี้ก็เหมือนกัน ไม่คุ้มหรอก คุ้มสุดก็นี่เนี่ยผมว่านะ มันช่วยแบ่งเบาสำหรับคนไม่มีแบบไม่มีแต้มเพื่อนในการกดกระป๋องฟรีอ่ะ เออแล้วแถมแบบเราใช้ตั๋วมาหาคะแนนใหม่ก็ได้ไง ผมว่าเนี้ยดีดีดีเลยละ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่สิร้านค้า แรกปกติเราสิ ร้านค้ากิจกรรมอีกยี่สิบหกวันนน โคตรนาน หนึ่งเดือน อืม มีแต่กบม่วงนะไม่มีเพชรให้มีแต่ตั๋ว เออแต่ผมว่าไอ้นั่นน่ะคุ้มเนี่ยคือคนที่มีคะแนน F น้อยอ่ะก็ ไปหากันได้อ่ะแบบ ทดแทนกันได้เลยล่ะ ถือว่าดีนะใช้แค่หกสิบคะแนนใหม่เองก็ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาแก้มือรอบหน้านะครับก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ